สวัสดีครับวันนี้ผมเล่น Carano ใหม่มาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
ยอมแพ้
เล่นน้ำบ่
บอ
บ่เล่นบ่
บอเหลือไอ้สัตว์ยังมันจิกอยู่
<laughs> โอเค ผมกดคนเดียวก็ได้ครับ Carano Auto Chess ไปครับ ก็ดีใจนำ ความรักนักบิณฑบาต เด็กหญิงสุดแสนอร่อย บางทีก็ตั้งชื่อเทพล่าวะ
เทพล่า กูคิดว่ามันเกมฮอนเทพล่าอัมล่า
ว่าเทพล่าก็คิดพอยูกิอะ
อืม
โอซิริสโอเวริสเทพล่าละสามเทพอะ
อืม
มิสเตอร์โบ
หนูน้อยผจญภัย
หนูน้อยผจญภัยในป่าใหญ่เง่าโหดวะ
แค่หอดผจญภัยว่าเพื่อน
เว้ยตอนนี้ซื้อกูมันเทแล้วความรักนักบิณฑบาต อีกรหัสหนึ่งไอ้หนุ่มลงรถ
ลง
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มลงรถ
หมูกูเบิ่งซอย
ตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อแม่งกินนู่น แม่งกินนู่นบ่เนี่ย ว่าอุ้ยเปิดมาแรด เอมิลี่ อะไรก็ลงไปก่อนครับตาแรก คือบ่มีเสียงว่ะ น่าจะลืมเปิดเสียงนะ
มึงนี้ในเสียงบอกมึงอ่ะ
อืมไกลได้ยินแต่เสียงพูดอะ ไม่เป็นไรครับเสียงไม่ต้องครับเดี๋ยวผมพากเองชิงชัง เกินไป
ลงเพลงเพลงพร้อม
<laughs> อู้กอสะทอนนะ ขอฟอเรนได้บ่เนี่ยบ่มีเลยฟอเรนกู
เหี้ยโทรศัพท์แม่งเปิดกล่องเข้าเดี๋ยวโคตรห่อนโทรศัพท์ เหี้ย มันแจ้งเตือนทำให้อุปกรณ์เย็นลงเหี้ยสักอย่างเมื่อกี้นี่เหี้ย
เล่นไปก่อนครับตาแรก เทิร์นสอง
โอ้ย
โอ้ฟอเรน
โอ้ย
ฟอเรนดูดเลือด โอ้โหเวเลต เอื้อแตกพ่าย มหาเทพย่อนวะ ใส่ไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเลือก ก็ดีใจนำ ดีใจน้ำไผ่
ไอ้เหี้ยอิหยังวะเนี่ย ลำโพงโน้ตบุ๊กนี่มันสู้ลำโพงโทรศัพท์บ่ได้เลย มันเจอลำโพงของ
บอแต่ลำโพงแม็กมวนเด้
ว่ะ
iPad จังสิลำโพงมวนเด้
ลำโพงมีสิบเอ็ดกระมวลมันใส่ของลำโพงของอาร์มาเกดดอนเลยนะมึง อาร์มาเกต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 ดอนเลยนะ
โอ้ฝั่งนู้นดับเบิลล้อเลี้ยวว่ะ โอ้ตาย แห้งโพด แห้งโพด ตาแรกเราก็โยนๆไปครับ แพ้ไป ท้ายเกมเราก็แพ้เหมือนเดิม แล้วจะพูดเพื่อ
ฮัลโหล
อุ้ยลืมซื้อแก๊ก
ผู้ใดสิกินเหล้า
อิหยัง
ผู้ใดสิกินเหล้า
บ่มีดอก
บ่มีเราคนไปกินเหล้าเนี่ยอยู่นี่
เนาะมีคนนั่งเฮ็ดงานนี่
เห็นว่าเฮ็ดงานเห็น
เห็นบ่เนี่ยนั่งสะนั่งอัดคลิปลง YouTube อยู่นี่เห็นบ่เนี่ย
เออเฮ็ดงานอยู่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
ผู้ใดสิไปกินเหล้า
บ่มีดอกข่าวลือ
เหล้า
ข่าวลือบ่มีคนไปดอก
ผู้ใดสิไปกินเหล้า
บ่มี
บ่มียังว่าบ่มีคนไปกินเหล้าอยู่นี่
มันมีพิรุธ
พิรุธหยังสันพิรุธเขาบ่บอกดอกว่าผู้ใดจะไปกินเหล้า
อุ้ยชนะว่ะ
มันพิรุธตั้งแต่มึงจิ้ม
คนต้องไปสิ
เบิ่งนี่
มันต้องไปสิจิ้มเดี๋ยวสิไปโกนหนวดอยู่จักหน่อยนี่ยาวละ
รัก นี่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 เห็นมันนี่
อิหยัง
นี่นี่
หึ
มันมีพิรุธ
พิรุธหยัง หาตุ้มขี้แมงวันมันพิรุธ แก้โปรเจกต์อยู่เนี่ย อ๋อมันต้องเว้นวรรคของนี่พร้อม
ผู้ใดสิไปกินเหล้า
บ่มี
เหล้าหยังมันบ่ดีต่อสุขภาพ
มันบ่ดีต่อสุขภาพเขาบ่กินกันดอกซุมื้อ
เหล้าเขาบ่กินกันแล้ว
เออ
เขากินข้าวแทน
ไปกินข้าวดีกว่าสนมึงไปกินเหล้า
เนาะจะไปกินสุกี้หม้อรวม
ไอ้เหี้ยแม่งก็
ตามประสาแกลูกเล่นซื่อซื่อก็จ่ม
ยากเนาะ ยังไงบัดนี้กู
ขอของดีๆได้บ่ บ่เด้อกอสะท้อนนี่กับโล่น้ำแข็งนี่
อ่ายี่สิบเก้า
ก็ดีใจนำ เธอเหนื่อยกับฉันมันก็มากพอแล้ว แค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้ว
เอ้ย
ให้ยอนแบก แต่ไม่รู้จะแบกไหวไหม เออ ลืมเปิดเสียง จริงๆ หูหาโต ซัพพอร์ตพร้อมประเด็น ขาตายบ่เนี่ย โอ้โหเราเร็วคนแรง ไม่ไหว
อืม เฮ้ย เอ้ยมันมีตรงนี้ทำไมเนี่ยโอ้พ่อเอ้ย เอ้า ยังวะ
เอาเหรียญแล้วกันใส่อีกหนึ่งก่อน
ทำนี่ละเฮ็ดงานอยู่ อย่างนี้บอสทำนี่ละ เดี๋ยวไปอาบน้ำโกนหัวก่อน อหย่างนี้แล้วว่าไงนั่น เป็นหยังไม่หยังบอกออกมา หืม
อยากได้ครีม
ครีมปากเป็ด
ขี้มหยัง ไม่ได้ขี้มปากเป็ดขี้มหนีบนี่ละเอาว่าประแจเลื่อนนะ
<laughs> ปัจแจเรือน
เอาวะ
บ่อยากได้
มีครีมแรปน้ำเด้
อืม ขี้มหยัง
ครีมล็อก
ฮะเดี๋ยวขี้มหยัง
ครีมช็อกโกแลต
ฮะ
<laughs> ฮะ
อิหยังขี้มจังไหนบ่เข้าใจ
ครีมช็อกโกแลตโรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่ง
อันนั้นน่ะเจ้าของกินบ่นั่นน่ะ เอ้ยเอออันนี้มันก็บ่ซ้ำกันวะนี่ เห็นบ่ นี่
เธอไปเพิ่มหัวข้ออิหยัง
มันก็ซ้ำนี่บ่อยากไปหน้าต่อไปอ่ะเธอเข้าใจบ่
เธอได้
เมื่อเพื่อนกำลังแก้งานส่วนผมนั่งเล่นเกม
เธอได้เฮ็ดไอ้ ตารางบ่
บ่ได้เฮ็ดอ่ะบ่ได้เพิ่มตารางอะเพิ่มจั่งใด
เจริญพร
เออแล้วเป็นหยังเธอคือบ่เพิ่มตารางเขาเคยสอนไง
ไหวบ่น้อ ไหวไหมเนี่ย
จำบ่ได้อ่ะ จั่งใดเพิ่มตารางจั่งใด
เพิ่มบรรทัดตาราง
หูฟอร์เรน
เพิ่มหม้องใด
ใบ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 สวย ฟอร์เรนตาย
หม้องใด
โอ้ฟอร์เรนสองตัว
ตารางใด เนี่ย
เออ
จั่งใดต่อ
มา เออบ่แม่นปล่อยปล่อย
โอ้โหไม่ไหว
เอาคูณบวกออกเอาลงมาบรรทัดสุดท้าย
มีคิกซีมีเทลผม
อืม
มันสิ ระวังระวังช่องตารางอ่ะ เลือกระวังช่องตาราง
หม้องใด
มันสิ เนี่ย โอ้ยกูเซ็ง เธอไปเพิ่มตารางมันก็ไปเอาเส้นบรรทัดตารางมันมาก่อนไป
ระวัง มันบ่มีอยู่แล้ว
แพ้ แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
หึนี่บ่
แล้วในวิดีโอ
นี่บ่
เออนั่นล่ะ
กดบวกบ่
เออ
นี่แล้วแล้วบ่
เขาเคยสอนแล้วในวิดีโอเขาเคยส่งให้เธอแล้ว
ล็อกไว้ก่อนครับตาหน้าเอาเทล
บ่บอกมาบอกมาเฮ็ดได้ต่อบรรทัดเดียวนึงเว้ย
เอากระพิมพ์ที่ล่ะ
เอ้า มันมาตรงมั่ว
อ้าว บัก
เราตั้งค่าให้มันเป็นหมองกลางบ่
มองกลางบ่หมายว่าแต่
บักอีกแล้ว เอือ
ไอ้ตัวหนังสือมันอยู่หมองกลางช่องอ่ะ
ตั้งยังไง
โอ้แพ้
กูจะไม่ได้เปิดวิวเวอร์วันนี้
อันไหนมองไหน มันทัดเดียวนึงเฮ้ยมันสิเลียวแล้วบ่ใส่ก็บ่ใส่ซั่นล่ะฮึ อืม
มาซอยอาจารย์ให้มันแก่สละคือ
ขายทิ้ง
อิหยังก็เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
ขายทิ้ง
เอากระพิมพ์แหม
มันบ่ได้อยู่กลางเห็นบ่นี่มันอยู่ซื่อเพี้ย
ใส่เอมิลี่ไปก่อน
สองแล้วปกติมันอยู่ใส่เขาบอกว่าให้เธอเอาเส้นบรรทัดขึ้นมาก่อน
เส้นบรรทัดจั่งใด
ปกติตารางมันมีกรอบ กรอบอยู่ในกรอบตาราง
บ่แม่นเขากด enter นี่มันได้เลื่อนอยู่หน้าข้างล่างเขาบ่อยากมันอยู่หน้าข้างล่างไงเธอเข้าใจบ่
เธอเหนื่อยกับฉันมันก็มากพอ
เออเฮ็ดได้อยู่บ่ได้บ่ได้ก็บ่ใส่น้ำทาลืมไว้จังซี่แก้หน้าเดียวก็สิแก้ให้
เฮ้ยเกาะใส่เทลเลยครับ ให้มันถึก เอาอันนี้ลง แล้วก็เอาอันนี้ลง ให้เป็นบีดสี่ตัวครับ ขายแล้วทิ้ง ขายล้อเลี้ยวทิ้ง ไม่ได้ใช้ละ อัพขึ้นเวลครับ ล็อกไว้ก่อน มันมีสองตัวซื้อ เราจะเล่นเผ่าบีดเหมือนเดิม เพราะดูแล้วผมไม่เจอทูเลนเลย ผมเล่นแบทเทิลเมดไม่ได้ อุ้ยฟอเรนโดนใบ อย่าอย่าให้มันแทง โอ้ได้แทงเฉย เกินไป เกินไป เอ้ย ตาย อู้ไม่ไหว ไม่ไหว เอาสมุดดีกว่า ใส่เทลจะได้ตีเร็ว ไว้ไม่บอกมา ซื้อดาซี่ไว้ครับ เอาไว้เผื่อได้บักตัว เดี๋ยวผมออกรีเกมเข้าใหม่ก่อนครับ
The door, the door to another dimension opens.
โหอยู่ที่รองสุดท้ายเลยทีนี้ โอ้ บั๊กเหมือนเดิมว่ะ โห ไม่ออกไปแก้แล้ว โอ้ หายบั๊กแล้ว โอ้ เทลเวลสอง ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ แพ้แน่ๆ ซื้อเซฟิล่าแล้วทำบักตัว
Magic pervades everything.
Light is fleeting. Darkness, victory means truth.
ส่วนวอขาดให้วอขาดแบกแล้วกันครับตอนนี้
Magic pervades everything.
เบอร์เซเกอร์สามตัวแล้วก็ เล่นทำวอขาดกลับมาแบก เราจะกู้สถานการณ์กลับมาได้ไหม ขอแค่ติดหนึ่งถึงสี่ก็นับก็ถือว่าเป็นก็ถือว่าชนะแล้วนะครับ ที่หัวขาดสอง ตัว
Light is fleeting. Darkness is forever.
แย่ละ กลับมาติดหนึ่งในสี่ก็ถือแบบเป็นเป็นชนะนะครับ เพราะว่าหนึ่งถึงสี่จะได้ได้แรงเพิ่มขึ้นครับ แต่ถ้าห้าลงห้าถึงแปดนับเป็นแพ้ เฮ้ยรอบนี้มีเสียงว่ะ
Darkness is forever.
ทอยได้ไหมโอ้ของตี เอาคีย์แล้วกันจะได้ตีแรงๆให้เทล ซื้อสมุด
I'm crazy, like a fox.
หมดแล้ว อัพดีกว่า เทลดัสซี่ซื้อแล้วล็อกเอ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อล็อกไว้ก่อน ตอนนี้เทลเหลือเจ็ดตัว อันนี้ยังบั๊กอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ห้านะครับ life point เลือดเราเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะกู้สถานการณ์กลับขึ้นมาได้ไหม
I'm crazy, like a fox.
ที่หนึ่งเล่นบีด โอ้เจอที่หนึ่งอีก ที่หนึ่งมีทอยด้วย ดูเทล ตาย ไม่ไหวแน่ๆ ก็คือไม่ไหวครับ มีปลาหมึกกับบอลดำแล้วด้วย ชนะที่หนึ่งยากเพราะเล่นพอบีด เอากลับมาแต่ชนะเไม่ใช่เคน
The
I rule over all the magic there is.
ปลาหมึกกับบอดัมหาเราต้องหาเคสกับบอดัม เชส เจอที่สุดท้ายชนะไหมเนี่ย โอ้เคน เคนฟาดทีเดียวหายหมดเลย หัวขาดลูกพ่อ เออโดนใบ โอ้ หัวขาดตัวเดียว คุยเลือดคุยเลือดสวยครับ เกือบแย่ เฮ้ยเจอเคน
The champ. Only the strong shall survive.
ต่อไปหา บอดัม ตัวสุดท้าย เจอที่สุดท้ายอีก โอ้โหโดนใบ โอ้โหลิเลียนา
Over all the magic there is.
ไม่มีตัดเรือเอา เอาลงยากมากเลยนะ ตายตายแล้ว ชนะได้เนี่ย ชนะครับชนะที่สุดท้ายอย่างนั้นเราไม่เข้าไม่ไม่ได้เป็นที่แปด บอดัมจ๋า ไม่มี รอดไหมรอดไหมนะ ที่หนึ่งกับที่สองคือแบบฟูมากเลย เฮ้ยเจอที่สุดท้าย กูตาย เทียแบบเอาจัด หัวขาดเราต้องเอาละ เรามีไกอาแล้วมากันพลังเวทด้วยกันเพิ่มเลือด ไม่ต ต้องหาบอลดำแล้วครับไม่ไหวแล้ว ต้องรีบขึ้นเวลเก้า เทลเหลือสี่ตัวเองอะเราเพิ่งได้สอง เฮ้ยเราอยู่ที่สามแล้ว แต่สู้กับที่หนึ่งที่สองยากเขาแบบ ฟูมากๆ ตาต่อไปขอเทลกับบอดำมาพร้อมกันเลยได้ไหม คิกซี่ก็เพิ่งมีสองดาวเองเหลือตั้งเหลือแปดตัวเองจากสิบแปดตัว บัตรอัพดาว หาบอดำ บอลทองนี่อัพบอล ไปสองดาว มีตัวลง เจอบอดำ โอเคครับฟู ฟูแล้วครับตอนนี้ ผมต้องใช้ตังค์นะเดี๋ยวเลือดผมเหลือแค่ยี่สิบหกอีกหน่อยมันจะไม่รอด หูโดนตัน ว่าขาดเอาหน่อยลูกพ่อ เฮ้ยชนะได้ ตายไหมนั่น อันนี้ผมเอาบูมสติ๊กดีกว่า ใส่คิกซี่แล้วกัน เพิ่ม damage หน่อยฝั่งเรา damage น้อยมาก ต่อไปหาลิเลน่า เฮ้ยเจอลิเลน่า พอดี
Don't worry, I won't bite.
เราบักตัวไม่ได้ ซื้อตัวระบาดไว้ก่อน ไว้รอบักตัว แต่ลีน่าเอาลงไปใบครับ มันใบแปดวิ ถ้าใบโดนตัวเราคือเกมได้เลย โอ้บักอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย คือชนะได้เนี่ย โอ้ชนะครับ เฮ้ยเราจะ comeback จริงเหรอเนี่ย ทำไมชอบ bug อะ เวลาผมไม่ถ่ายคลิปมันไม่ bug นะ เวลาผมถ่าย bug เลย
Battle is life.
ปลาหมึก
I am the terror of the seas.
เราทำ bug ตัวดีกว่า
This is
Water is the
เลีย หน้าโดนไปสามเลย
Go on. Only you can prevent. I will see. I'm Krixi.
Ah, tis time for feats of strength.
เราได้หมดตัว ไม่ได้
Ah, my vigil shall never be broken.
รีบทุ่มครับ
What is my target?
มันจะไม่มีโอกาสรอดแล้ว
What is my target?
ตัวที่สอง ชนะได้ไหม วอลขาดโดนใบโดนตัน เหลือวอลขาดตัวเดียว ชนะเขาไหมเนี่ย เฮ้ยวอลขาดตัวเดียวเอาไหมเนี่ย โอ้โดนตันรัวๆเลย โหแพ้ ต่อไปผมต้องการทอยให้วอลขาด เหลือเหลือสิบสี่ เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ติดหนึ่งในสามแล้วนะ
Don't worry, I won't bite.
ไม่รอด โอเคล็อกไว้ก่อนแล้วกัน รอเธอที่ยี่สิบห้าเผื่อเราได้ทอย เอาไว้พลิกเกม เอาให้บล็อกวอลขาดแบกอย่างเดียวตอนนี้
Don't worry, I won't bite.
กูเจอที่หนึ่งรอดยากแล้ว โอ้ยอนสามดาวไม่ไหว เรารอดยากแล้ว แพ้แล้วแน่ๆ ไม่ไหว โอ้ตายครับไม่รอดแล้ว เฮ้ยได้ที่สามอย่างน้อยก็ยังดีนะแบบเรายื้อมาแบบสุดๆแล้ว ติดท็อปสาม ยังบวกสามสิบเก้านะครับ โอเคครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ